สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ สมเด็จพระบรมทรงนำขบวนจักรยาน ปั่นเพื่อพ่อทั่วประเทศคึกคักร่วมกิจกรรมนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าแปด ที่พระลานพระราชวังดุสิต สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชริ พัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณณวลีนารีรัตน์ ทรงเป็นประธานเปิดปิดกิจกรรม จักรยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองห้าห้าแปด และทรงนำขบวนประสงค์นิกรผู้เข้าร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ จากนั้นเวลา สิบห้าจุดสองศูนย์ น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้า พัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณณเวนวลีนารีรัตน์ ทรงจักรยานพระที่นั่งเสด็จออกจากพระที่นั่งอัมพรสถาน ไปยังพระราชวัง ดุสิตนะครับ เมื่อเสด็จถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะกรรมการ จัดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมเฝ้ารับเสด็จแล้วทรง พระดำเนินไปยังบริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงวางพานพุ่ม ทรงจุดธูปเทียน เครื่องทองน้อยทอง ทรงกราบพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงวางพานพุ่ม ทรงจุดเทียน เครื่องทองน้อย ทรงกราบ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณณลีวลีนารีรัตน์ ทรงวางพานพุ่ม ทรงจุดธูปเทียน เครื่องทองน้อย ทรงกราบ จากนั้นทรงพระราชดำเนินไปยังบริเวณด้านหน้าพระบรม ฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งกราบทูลเชิญเสด็จ เปิดกิจกรรมและทรงจักรยานพระที่นั่งนำขบวนประสงค์นิกรผู้เข้าร่วมกิจกรรมตามลำดับนะครับ ต่อมาทรงเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเสด็จไปยังบริเวณพิธีเปิด ทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทูลเกล้าถวาย แท็กแด่สมเด็จพระบรม โอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร และถวายทูลถวายแด่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณณลีวลีนารีรัตน์ แล้วทรงดำเนินไปยังเต็นท์ที่ประทับ พักพระราชอริยบทและพระอริยบท ครั้งเวลา สิบห้าจุดสองเก้า น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวลีนารีรัตน์ ทรงจักรยานพระที่นั่งไปยังจุดจอดจักรยาน ที่นั่งพื้นที่ขบวน เอ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารทรงกดปุ่มเปิดเส้นทางเริ่มขบวนจักรยานเฉลิมพระเกียรติ ทรงจักรยานพระที่นั่งนำขบวนประสงค์นิกร เข้าร่วม กิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติออกจากจุดเริ่มต้น พระราชณ พระลานพระราชวังดุสิตนะครับไปยังจุฬาลงกรณ์วิทยาลัยถนนพญาไทแขวงวังใหม่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครระยะทางเจ็ดกิโลเมตรนะครับขณะที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวลีนารีรัตน์ทรงทรงส่งเสด็จสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารณบริเวณจุดเริ่มขบวนเมื่อขบวน บี และขบวน ซี เคลื่อนมาถึงจุดเริ่มขบวนทั้งสองพระองค์ทรงนำขบวนนั้นๆตามลำดับไปตามเส้นทางเริ่มต้นจาก พระลานพระราชวังดุสิตเลี้ยวเข้าถนนศรีอยุธยาไปแยกมักกะสันเลี้ยวเข้าถนนราชปรารถ ตรงไปทางประตูน้ำแยกราชประสงค์ เลี้ยวขวาเข้าถนนพระรามหนึ่งแยกปทุมวันเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพญาไทหยุดพักที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นเวลาสามสิบนาทีนะครับ